การดูดไขมันนะครับก็เป็นการที่จะช่วยดูดไขมันส่วนเกินนะครับในส่วนต่างๆของร่างกายนะครับในส่วนที่เราไม่ต้องการก็จะช่วยให้ ร่างกายเราสมส่วนมากขึ้นนะครับ การดูดไขมันนะครับก็จะดูดได้นะครับในส่วนต่างๆของร่างกายนะครับที่เป็นส่วนเกินนะครับเช่นหน้าท้องนะครับสะโพกเอวแล้วก็ปีกหลังนะครับต้นแขนต้นขาน่องเป็นต้นนะครับ ก็ดูดไขมันนะครับก็ดูดได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับที่มีปัญหาเรื่องไขมันส่วนเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นคนผอมหรือคนที่มีน้ำหนักเกินหรือคนอ้วนนะครับสามารถดูดได้หมดเลยนะฮะเพราะว่าแม้แต่คนผอมเนี่ยก็จะมีปัญหาเหมือนกันว่าผอมแล้วแต่ว่าก็ยังมีส่วนเกินนะครับโดยเฉพาะในส่วนท้องหรือเอวอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เครื่องที่คลินิกของเรานะครับก็จะเป็นเครื่องชื่อว่า Bodytite นะครับ Bodytite Pro นะครับเป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับตัวนี้ก็ หลักๆของมันนะครับเป็นเครื่องที่สามารถทั้งดูดนะครับทั้งสลายนะครับแล้วก็ยกกระชับภายในตัวนะฮะตัวนี้ก็จะคือจะใช้พลังงานคลื่นวิทยุนะครับหรือว่าพลังงาน อาร์ เอฟ นะครับ ช่วยในการสลายนะครับแล้วก็ยกกระชับไปในตัวนะครับซึ่งจะช่วยย่นในเรื่องของเวลานะครับ ในเรื่องของการบาดเจ็บต่อเนื้อเยื่อและหลอดเลือดนะครับก็จะบวมช้ำน้อยมากเลย ตัวนี้ก็คือเหมือนกับออกแบบมานะครับเพื่อที่จะช่วยให้การดูดนั้นง่ายขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็คือเขาจะมีพลังงานนะครับในเรื่องของการสามารถทำให้หลอดเลือดนะครับหดตัวนะครับลดอาการช้ำบวมนะครับใช้เวลาน้อยนะครับแล้วก็แผลนี่เล็กมากๆเลยเรียกว่าไม่ใช่ไม่ใช่การผ่าตัดนะฮะก็คือแผลก็จะเป็นแผลประมาณสักครึ่งเซนเท่านั้นเองนะครับ ก็สำหรับการพักฟื้นนะครับก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับก็ประมาณ สองถึงสาม วันนะฮะ ครับเทคนิคที่นี่นะครับหมอก็จะเป็นหมอที่มีความชำนาญนะครับแล้วก็จะ ลงแผลเนี่ยเป็นการซ่อนแผลนะครับก็จะทำให้ไม่เห็นรอยแผลเลยนะครับแล้วก็เทคนิคการให้ยาชานะครับก็จะค่อยๆให้นะครับซึ่งจะเจ็บเฉพาะเวลาให้ยาชาเท่านั้นเองมันก็จะรู้สึกแสบๆเวลาทำนิดหน่อยนะฮะตอนที่เราดูดไขมันเนี่ยเราก็จะไม่รู้สึกเลยนะครับครับก็สำหรับคนที่กังวลเยอะๆนะครับหรือว่ากลัวเจ็บนะครับหมอก็จะมียาคลายกังวลให้ด้วยนะครับซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายนะฮะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาหมอได้นะครับหมอก็จะ ดูสัดส่วนให้นะครับแล้วก็ก็จะประเมินนะครับว่าส่วนไหนควรดูดนะครับแล้วก็จะช่วยให้รูปร่างเราดีขึ้นนะครับ